สวัสดีค่ะค่ะ
แดง
เล่า
เดี๋ยวลงจังติมื้อเนี่ย
ลงตัวมาเทียบถูกเนาะ
จ้ะ
ถูกบ่ถูกมันสิพลาดโอกาส
อัน ลูกไว้มันนั่นก็แตกไปแล้วเนาะเจ๊
เจ็ดสามติ
จุดมื้อนั้นแตกทำท้ายหมู่เจ็ดสามจ้ามื้อหวยใหญ่ออกตอนเช้า
บ่ว่ามันสิมาเนาะ
เลขไอ้ต่างประเทศออกตอนแม่นเจ็ดสามตรงๆเลยโอ้สามเจ็ดเจ๊แดงว่ามันเจ๊แดงตามแม่โอ้ย
ตามตัวอื่นน่ะ พวกห้าเก้าแปดห้าแต่ว่าเจ็ดสามบ่ได้ตาม
เออ เจ็ดสามมันบ่ได้แตกน้ำมูลเด้เจ๊แดงก็
มัน
จำไว้ว่าเจ็ดสามบ่ทันแตกน้ำมูลตัวจ้าบัดนี้อันใดบ่ทันแตกก็บ่ได้หลายบวกยากหลายยากหลานนำ
อืม
จ้าอันมื้อนี้จุดแล้วเด้เจ๊จุดใหม่วันพระพอดี
บ่ บ่
จ้าเสียงแมวฮ้อง <laughs> อยู่หลังบ้านเขาบ่รบกวนบ่
อืม บ่บ่ได้ยินดอก
จ้า
มื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะ
นี่ห้องอีกแล้วอันจุดตอนเช้าได้หาเดี๋ยวสิส่งไปให้เบิ่งในไลน์นำเด้อจ้าเดี๋ยวสิบอกตัวเลขก่อน
ค่ะค่ะ
ห้าห้าแปดห้าคือเก่าแม่เจ๊
บ่
ตัวชัดก็มือคือศูนย์เจ็ดเก้าจ้ะโอแปดเจ็ดเก้าเอาได้ตัวเก้าอีกไหมได้แปดเจ็ดเก้าไหมเจ็ดเก้าออกสองเที่ยเนาะ
ห้าแปดห้าติห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าพะนะเจ๊เอ้ยแล้วก็อันแปดเจ็ดเก้าพะนะตัวเก้าแม่จ้ะเอา
แปด
เป็นสั่นจุดสามสี่ดอกก็ได้ตัวเก้าแม่
มันมันก็วนออกอยู่นี่ล่ะเลขน่ะ
แม่นแล้วก็หมายจะตัวเก้าสันเด้จ้ะแต่ว่าหวยใหญ่ได้ปล่อยศูนย์แปดเจ็ดอยู่เด้แต่ของของบ่ซื้อบัดนี้ว่ามันตองหวดเนาะ
อืมแม่น
แม่นว่าฝันน่ะบัดนี้ต่างประเทศจังซี่ก็มื้อนี้บ่เข้าก็เข้ามื้อรุ่นสินะเลขถูกมันแตกเบิดแล้วเด้จ้ะเจ็ดสามจำท้ายบัดนี้ตัวเก่าเด้เจ๊แดงเด้อเท่านั้นมีเท่านั้นล่ะ
อืม เนาะ มันก็ยังหนึ่งเจ็ดเด้
<laughs> มันสิหลายตัว
อืม อ่าอันนี้เลขหยังนี่
ที่แน่ๆกับแปดห้าห้าตัวเก่าเฮาว่าทันแตกล่ะแปดห้าห้าเด้อ
อันนี้ตัวใดอันอันอันนี้ อันนี้เลขหยังเลขธูปบ่
เลขทูปเลขทูปตัวเก่าเฮาแปดห้าห้าผู้ดำมักบ่เซาตัวเก่าถ้าเป็นตัวเก่าจ้ะ
อืม เลขธูป
วันนี้ก็เลขฝันก็สองหนึ่งหนึ่งมีแต่ตองแหละเจอันอันเก่าเด้นี่อันอันใหม่ก็แปดเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจแดงลงไป
ลงแล้วเขียนแล้ว
ก็ห้าแปดห้าจักสิมาบ่มามันตัวเก่าแต่ว่าอยากให้เน้นแปดห้าห้าล่ะมักบ่เซา
อืม อืมค่ะ
จ้ะจ้ะให้ปังๆเด้อแปดห้าห้าเด้อมื้อนี้เจ๊แดง
เท่านี้เห็นบ่ เท่านี้เห็นบ่แปดเจ็ดเก้ากับห้าแปดห้าเนาะ
จ้ะ
แปดห้าห้า
จ้ะ
ตัดเลนเอาเนาะเจ็ดเก้า
แปดห้าห้ากับอันแปดเจ็ดเก้าเท่านั้นแหละเจ๊เอาซ้ำนี่ล่ะเลขฝันกับสองหนึ่งหนึ่งให้เน้นแปดห้าห้าซะไป
ค่ะ สองหนึ่งหนึ่งบ่ฝัน
ฮะ
ฝันสองหนึ่งหนึ่งบ่
ฝันแม่น ไอ้แปดเจ็ดเก้าจุดมื้อนี้ก็บ่บ่บ่ตัวรองซะมันบ่ค่อยแตกมือจุดเนาะ
ตัว ตัวนี้ล่ะ
แต่ก็แปดห้าห้าตัวนี้
ตัวนี้ละมันสิมาสองหนึ่ง
มั่นใจว่าแปดห้าห้าฮะ
สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วมันสิมามั้ง วันนี้
<laughs> บ่มักมื้อนี้มีตองจ้ะ
บ่ ฮะ มื้อนี้ตองหนึ่งหนึ่ง
เอาเอาให้ละปังปัง
หนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้า
ฮะ มั่นใจห้าห้าแล้วมื้อนี้แปดห้าซะมันสิออกดูแท้ <laughs> จ้ะจ้ะ
บ่ โอ้ ค่ะโอเค
ปังปังเลยเจ้เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
รวยรวยจ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ตัวเพิ่นก็มักห้าห้าเนาะ เพิ่นว่ามันสิตองเนาะ ค่ะ เพิ่นมักห้าห้า เจ็ดเก้ามันก็เคยออกบ่อยนะคะ ออกบ่อย ปู่ดำมาฝากเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม มักสิเป่าหนึ่งหนึ่งบ่เอาบ่ หนึ่งหนึ่งไม่เอาเหรอคะ กระเป๋าก็สิมีหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสบาย ลาวพัฒนา โอ้ย เนาะ ห้าแปดห้าแปดเจ็ดเก้าธูปแปดห้าห้า มักอยู่ที่ห้าห้าฝันสองหนึ่งหนึ่งค่ะ เอาตัวใดยังบ่มา รัฐบาลก็มาแล้วแปด เจ็ดแปด ใส่เจ็ดแปดก็ได้เนาะ ห้าแปดเจ็ดเก้า นำกันอยู่นี่ล่ะวนเวียนไปบ่ออกไปไสดอกออกแต่อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่ไปไสเลขนั่นน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจออย่าลืมตัวเลขล่ะเบิ่งครีมนะ ห้าแปดห้า แปดเจ็ดเก้า แปดห้าห้า ห้าห้าสองหนึ่งหนึ่งค่ะ เลขธูปปู่ดำเนาะค่ะเนาะ ปู่ดำก็ออกบ่อย เผลอบ่ได้มื้อนั้นหนึ่งเจ็ดสาม ซื้อรัฐบาลพร้อมมาน้อยพร้อมเพิ่นบอกนะ ลาวพร้อม ก็มาแปดเก้ากับเข้าเจ็ดเก้าเพิ่นก็เข้าแล้วเด้ เจ็ดเก้าก็เข้าเนาะค่ะ เข้ามาแล้วเหลือแต่ห้าห้าบัดนี้เจ็ดสามก็ออกไปแล้ว ก็เหลือแต่ห้าห้าค่ะบัดนี้ เอาซื้อง่าย ค่ะท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมบำรุงสายตาสิบสอง oil plus อาหารเสริมนะคะอาหารเสริมสิบสอง oil plus เสริมทุกส่วนในร่างกาย แขนขามือเท้า นะคะ เสริมทุกส่วนในร่างกายเน้นที่ดวงตาดวงตาจะใสสว่างเลย ย่ายกองก็กิน ประจำ เดือนก็กินประจำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นเจ็บตาเดือนสกาวไปหาหมอเนาะเพิ่นกินตัวนี้เออไข้ตาเพิ่นแจ้งเพิ่นว่า ค่ะสบู่ขาวสบู่ส้ม ไปกับครีมหนึ่งเซตนี่ แต่เอาสบู่ส้มก็ได้สบู่ขาวก็ได้นะคะแค่เสียมแค่แม็กแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเก่านะคะ ปวดตามข้อต่างๆคอมือคอขาคอทุกส่วนเนาะ กินแก้ได้แล้วก็ลดบวมของเก่าได้ บรรเทาเบาบางคนที่ย่างบ่ได้ก็ย่างได้เด้อค่ะปวดเดินไม่ได้มานานแล้วเจ๊แดงบ่ได้ฉันกินยานี่โอ้ยดีใจจังเลยฉันเดินได้ เออเพิ่นว่า ปู่ก็โทรมาบอกหลายคนเด้ค่ะ โอ้ยเจ๊แดงแจ้งวะโลดเพิ่นว่าน่ะ แต่แม่นไปจั่งใดก็ส่วงแล้วล่ะแต่ก่อนเนี่ยมั่วๆเมาๆเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่อยู่กินตัวนี้เข้าไปดีขอพูดจริงค่ะคนโทรมาจริงเนาะ โทรมาจริงยืนยันจริงนะคะเนาะหลายคนแล้วเนาะ แล้วก็ปู่ เอ่อปู่ไปบิณฑบาตตามัวเป็นยุ่งเป็นใหญ่เจ๊แดงเอ้ยว่าซั่นเด้ ก็ด้วยตัวนี้ล่ะเพิ่นเอาไปกินโอ้ยแกล้งอีหลีเจ๊แดงแกล้งอีหลีแกล้งก็มาเอาไปกินอีกค่ะเอาไปกินอีกเพิ่นซื้อเทื่อละสองกระปุกสี่กระปุกนะ ซื้อไว้ให้กินนะสองเม็ดหลังอาหาร สองเม็ดหลังอาหารเช้าก็ได้เย็นก็ได้ค่ะ เอามันสิเบิดหรือเปล่า นี่ค่ะสองเม็ด สองเม็ดนะคะหลังอาหารนะ แคลเซียมสองเม็ดหลังอาหารทันที อันนี้บ่ได้แกะค่ะ อ้าวคือบ่เอาอันนั้นนะ ก็แอดมินเฮาคือบ่เอาตัวนี้ไปส่งข้างนอกเบิด บ่ได้พอส่งมื้อเช้านี้นะ โอ้ยแอดมินสุเทียก็บอกให้เฮาไปหาเด้เนาะ คือบ่มาเอาอยู่ในนี้ไปส่ง เอาค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเรื่อยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ หวยงวดนี้ มาแล้วค่ะ มาตัวเดียว อาจารย์ตีก็มาตัวเดียวลงไปให้แล้วล่ะค่ะอยู่ในอยู่ใน อยู่ใน YouTube ค่ะเข้าไปค้นดูได้ใน YouTube มาตัวเดียวอาจารย์ตีตัวเดียวงวดก่อนมาเจ็ดให้เจ็ด มาสองสองเจ็ดงวดนี้ให้มาศูนย์เข้าศูนย์เก้าตัวเน้นเลยค่ะเนาะตัวเน้นของเพิ่นพร้อมศูนย์เก้าแม่ เอาท่านผู้ชมงวดหน้าเอาไหม อาจารย์ตีพารวย อาจารย์ตีนำโชค อาจารย์ตีแปดริ้ว เอางวดนี้ก็ขอให้ดังขอให้ปังเพิ่นให้มาตัวเดียว ตัวเดียวไปหาตัวใส่ก่อนนะคะ ค่ะ มาตัวเดียวก่อน เราลองมีแทนแน่นอนต้องติดสามในหนึ่งเพราะเป็นเลขบนอย่างเดียวนะคะเป็นเลขบนอย่างเดียว ติดตามได้อาจารย์ตีได้ในคลิปที่ผ่านมาค่ะลงคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็เล่าพัฒนาเอ้า บ่เห็น คุยกับบ่เห็นตัวเลขดิ ห้าแปดห้าแปดเจ็ดเก้า แปดห้าห้าแล้วก็ห้าห้าเพิ่นเน้นห้าห้าก็ สองหนึ่งหนึ่งนะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ